ครับเลย
รถที่
เด็กเหี้ย
รถที่ รถที่อะไรเนี่ย
อันสมบัติกูกู ไอ้เหี้ย
ไปไหนก่อน
รถที่อะไรของมัน
อยู่บ้านอยู่บ้าน รอเคส
เอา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 
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเอาเอา
เอาคนนี้ มึงนี่มันเหี้ยจริงนะไอ้สัส
อะไรอ่ะเล่นโคตรโยนอ่ะดูดิเล่นโคตรโยนอ่ะ เล่นโคตรโยนอ่ะ
เขาไม่ยอมอุ้มเลยเขาไม่ยอมอุ้มเลย
เออเล่นโยนไปว่าน่าเกลียดเกินอ่ะ เหี้ยเล่นโยนจัดไอ้สัตว์
เขาหมดแล้วบอส
ติดกันไม่ติดอีกเหรอ
กูเยส อุ้ยอะไรปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่ให้อะไรลงไปเล่น ลงลงไปเล่นกูไม่ให้กูไม่แจก เฮ้ยอย่าแจกอะไรมันไอ้เหี้ย
อยู่บ้านใช่ปะ
กูขอเองหัวจะซื้อ
นี่ไง นี่ไง
ยาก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 
เขาไม่กดกันเลย
นี่ไง ยากไหมพี่
ปล่อยเอ๋อแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังเป็นเคสเป
สวย
สวยสวย
เอ็มทำอะไรนะ
ไปช่วยโลช่วยเพื่อน
ขอเลยหยอก
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
เด้งหนะครับเด้งหนะครับ
เหี้ยคนรวยเปิดกาชาว่ะเค
พี่เซิร์กเด้งหน่อยครับพี่
เติมไปกี่แสนลูกครับ
พี่เซิร์กเอ้ยพี่เด้งหน่อยพี่
เนี่ย
ไอทิกนะเว้ยสมมติมึงเอ๋อใช่ปะเอ๋อรอบนึงแล้วมึงไม่มีบัตรอ่ะมึงเปิดกาชา
ขอดีวะไอ้เหี้ยเอาไงดีวะไปรุ่น
ดีอะรวยดีอะรวย
รวยจัดอ่ะทำงานเป็นคนรวยอ่ะ
เออ
โอเคครับโทษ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 ครับออกแล้วครับโทษครับโทษครับ
เฮ้ย รถที่เป็ดนี่หว่า
รถไหน
โทษ
สมรเจ็ดเมตร
เพื่อนอยู่โรงพยาบาลหมดเลย อยู่ไหนนะ อยู่โรงพยาบาลหมดเลยมาโรงพยาบาลเลยมารับเพื่อนเลยโรงพยาบาล
พี่ชัก
ไปไปไป
เพื่อนอยู่โรงพยาบาลสองคนน่ะมารับหน่อยดิ
บีเอ็มบีเอ็มคันนี้
โรงพยาบาลเหรอ
โอ้โห
ใช่โรงพยาบาล
โอ้ดู
จับบอสตำรวจมันจะจับบอสมันจะจับบอส
โอ้ดูโอ้
โอ้แม่งโอ้โห
พี่
โอ้มาเป็นล้านคันน่ะไอ้
ดูเราตำรวจรวบเฉยเลยเฮียกูยิงมันทีเดียวเอง
หน้าขวาแตกแล้ว
เอาดีโทรศัพท์บอก
พี่ปกติ
บอกตำรวจว่าไอ้นี่ คนยิงลงรถไปแล้วผมเพิ่งเอารถมาจากกลาดบอส
ไงบอส
จะถึงบ้านละไอ้เหี้ยมันจะจับกูทำไมวะเนี่ย
บอสไปยิงมันเนี่ย
แขนบอสมันแขน
ที่โรงพยาบาลไปรับมันยัง
รับแล้วรับแล้ว
เต็มนะ
ไล่ไล่บอสดิเหมือนเคสอุ้มเลย
โอ้โหเยอะมันทำทำไมมันทำทำไมวะเนี่ย
ไปไปไปจูก่อนต้องจูก่อนตอนนี้ต้องจูก่อน
เจอแต่ไต่ราวเข้าไปมันดักบ้านแน่เลยวะ
บอสหลุดหลุดหลุดหมด
มันจะขึ้นด้านขวานี่มันเนี่ย
ผมบังไว้ให้ผมบังไว้ทางขึ้นให้
สวยน้อง
มาแล้วมันตามมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลุดเลยถ้าถ้าบอสเลี้ยว
อยู่ไหนวะก๊อตอยู่ไหนวะ
บ้านบ้านบ้านโอ้โหหกทั้งสอนอมันไล่บอสอะทั้งสอนอ
เพื่ออะไรวะเอ้ย
มันเมมมันเมมมันเมมไม่ได้ใครสะกิดมันไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยอารมณ์มันบดจอยแหละสะกิดมันติดตลอดนะ
ติดตลอดอ่ะ
ไม่ไปทำอะไรให้มันไล่อ่ะ
ยิงมันยิงยิงเม็ดเดียว
มันจะยึดมันจะยึดมันจะยึดกระสุน
โอ้กูมีอยู่เจ็ดเม็ดอะเอาไปเถอะไอ้โง่ ของกูลอยหล่อแล้วไอ้เหี้ย
เหินลงไปเลยปะ
แม่งมาทางสอนออ่ะ
มันยังไม่เห็นนะ
หมดไฟว่ะพี่
มาแล้ว มาแล้ว
ได้ตังค์
ล้อหมดไปเฮียมาก็ไม่มาไอ้สัส
เอ้ยตกรถตกรถซ่อมซ่อมซ่อมบอส
แล้วมาล้อหมดไฟงง
โอ้โห มึงมาเป็นเคสลากไอ้ดอไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรนะครับคุณตำรวจ
มาเป็นเคสลากไอ้ดอกูยิงนัดเดียวเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยทำเกินไปเปล่าเฮ้ย
คือมันเอาคือพี่พี่ชักยิงมันเดียวใช่ปะมันเอาฮอลงบ้านเลย
โอ้ดูดิ
แล้ว
มันหิวเหี้ยอะไรเนี่ย
เลยอ่ะ
จัดเลยดูดิ
พี่น้องหิวเลยเนี่ยน้องเอ้ย เฮ้ยหิวเลยเนี่ยน้องเอ้า
ทั้งสอนอ
ก็ขึ้นเม็ดเดียว
เพราะเพราะยิง
ไล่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 บอสกูเพราะ
พี่น้องหิวอะไรอะน้อง
ดูดิ
ดู
สรุปเอาไงอ่ะไอ้ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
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 ดูดิดูดิ
ทำไมอ่ะ
บัมบัม
มันจะยึดบ้าน
ไปไปไปบ้านนะ
ไปบ้านดีกว่ามันจะยึดไปทำเหี้ยอะไรวะ
บ้าพลังอ่ะ
เลยออกแบบเลยช่างก็ตุ้มได้เฮียอะไรก็ไป
สุดยอด
เลยอ่ะ
เป็นไรครับคุณตำรวจ เอาเอา
อันนี้อะไรวะอันนี้
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเข้าบ้านดิเอ้า
บอสอยู่นอกบ้านทำไมอ่ะ
เอาเขาทำอะไรวะ
เฮ้ยมันมันบุกมันบุกมันเอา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 
เอาตีทำไมอ่ะ
เอาตีทำไมอ่ะ
เอ้า
ไม่อะไรเปล่าครับ
ไม่ตีทำไมอ่ะ
ไม่มีศพนะ ไม่มีศพ
ศพเหรอวะ
เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
เหี้ยอะไรของมัน
เฮ้ยตีทำไม
มันเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยรวมมันเป็นเหี้ยมันข้างเหี้ยอะไรอ่ะ
ก่อกวนอะไรอ่ะ ไม่ได้
ให้ตีเก็บพวกเราจากนอกบ้านนะคะ
ไม่จับคนออกกวนล่ะ
มันบ้าไปแล้วอ่ะ
ตีเลยนะตำรวจอ่ะ
เก็บอาวุธออกจากนอกบ้านค่ะ
ชุบเมษาให้เดี๋ยวชุบเมษาให้ชุบเมษาให้
หาหาตัว
กูจะรู้อ่ะ
บอสไปทำอะไรมาเนี่ยบอส
กูไม่ตอบได้ยินกู
โตคุณตำรวจครับขอขอฟังเหตุผลหน่อย
นี่นี่
บอสคุณไปยิงรถตำรวจมาครับ
ไม่ใครยิงใครยิง
คิดเองเปล่าไอ้ลวด โอ้ยชนชนผมตายเลยอะลวดเอาวันชนผมตายเลยดูดิได้หรอ บาลจ่า
ตำรวจ
เฮ้ยเหมือนมันปาดกูแล้วนะเอ้าเอ้าอะไรอ่ะ นี่หลวดคนเลือนเลยสัตว์ เอาดูเอา นี่โดนบูทอีโมปะเนี่ย โอ้ไประยะกันเดเซอร์กูเสียฟรีเลยเฮีย เฮียอะไรมันวะ เฮียกูยิงเม็ดเดียวไม่ตามอย่างนี้มันมันมันคลั่งไปแล้วอ่ะมันเป็นเฮียอะไรอ่ะตำรวจมันมัน มันเหงาหรืออะไรอ่ะ เหมือนพวกเหงาอ่ะไอ้เฮีย เฮ้ยกูอยู่นี่ อ๋อมันน่าจะเห็นศพกูอยู่ข้างล่าง สวย เม็ดเดียวอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มึงเคืองเฮียอะไรขนาดนี้วะกูยิงมึงเม็ดเดียวเลยนะไอ้สัตว์
พันสตาตำรวจโคเรตเรือนห้าร้อยห้าสิบห้า
มันโหยหาเฮียอยู่นี่เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อน รับหน่อยเพื่อนเพื่อนรับหน่อยเพื่อนที่เป็นข่าวเพื่อนเพื่อนเอ้ยอยู่นี่ไอ้เฮียแต่ว่าได้ เอฟ
กูรับบอสมาได้แล้วกูรับบอสมาได้แล้ว
ไปให้บอสมาดีเลย
มันบุกเหมือนแบบเคสเคสใกล้จะเอ๋ออ่ะ
เคสใกล้เอ๋อก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะพี่
อะไรวะ
เคสใกล้เอ๋อ
ทั้งอาวันทั้ง
ยาอ่อนคุยอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
อามาแล้วเหยียบบอสอ่ะเหี้ย
กูมาแล้ว
มันแค้นอะไรกูวะไอ้กูทำอะไรมันวะเนี่ย
มันยึดบ้านโอ้โห
ทำไมอ่ะเราไม่ได้ลากเคสทั้งหน่อย
เข้าเข้าไปดิกูจะไปฟังเข้าเข้าเข้าไปดิ
บอสบีบอบอเปล่าบอส
ดราม่าเฮียจะไปกูกูยิงไอ้เด็กฝึกหัดอ่ะไอ้ติ่มติ่มอ่ะ ไอ้ที่ใส่เสื้อเสื้ออะไรเสื้ออะไรสักอย่างอ่ะ
ไอ้เสื้อกลางขนาด
บอส
เออเสื้อ
เตรียมหนวดนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไปเลยเข้าไปเลยกูจะเนียไปฟัง
อย่าอย่าอย่าพูดถึงบอสนะ
รับตำรวจอยู่
ไม่คือไซเลนเข้าบ้าน
เมื่อกี้อ่ะหนูยังถามอยู่เลยว่ามันมีเคสอุ้มเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
เลยว่าสรุปตีไม่ตีข้างล่างแล้วเพื่อนคุณแทงก่อนก็เลยบอกในวอลว่าเขาตีแล้วนะเพื่อนคุณหัวเขียวแทงก่อนใช่เราเราก็ถือเราก็เข้ามาเราถืออาวุธแต่เรายังไม่ได้เปิดไงอันนี้เราบอกคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงหัวเทาที่บอกว่าเราผิด
คือตำรวจนายเนี้ยเขาลงมาจากดาดฟ้าหรือเปล่าผมไม่รู้
จากดาดฟ้าเหมือนกัน
ไล่ใส่เลยไงผมก็ต้องรีหลอดอยู่
เหี้ยเร็ว
ใช่ครับกรณีคุณอันนั้นยังไม่คุยแต่กรณีเราข้างล่างกำลังจะถามเลยว่าจะเอายังไงแต่เพื่อนคุณเปิดเราก่อนแล้วคุณผู้หญิงก็หาว่าเราไปเปิดเขาโดยที่ไม่มีเหตุผลไง
อ่าข้างล่างยกไปครับช่างมันแล้วเรื่องที่ผมใส่ก่อนแล้วอะทำไง
ประเด็น
ก่อนแล้วมันมันจะทำอะไรมันมันก็คือเคสมันเข้าบ้านไปแล้วไง
มันเกาะมันหายไงอยู่ดีคุณมาตีผม
ไม่คือมันคือว่าไม่ก็คือเพื่อนคุณเข้าบ้านมาไงเพื่อนคุณเป็นคนเข้าบ้านมาเองนะ
เอาแล้วผมจะรู้ไหมล่ะครับผมรีหลอดอยู่อ่ะคุณไม่เตือนก่อนหรอเตือนก่อนก็ได้เปล่า
story กระสุนเม็ดเดียว
ทำอะไรกันเขาขอเข้าแก๊งเราเหรอ
ไม่ใช่
คุยคุยแบบ
สล็อตเต็มยังครับสล็อตเต็มยังครับ
ไม่ใช่แต่ผมว่าผมว่ารอบหน้าคุณจะบุกคุณเตือนก่อนก็ได้แบบเออใครไม่เกี่ยวแบบ
เสียงไซเรนมาบ้านนะคะบางทีมันก็บุกเลยแบบอย่างเมื่อกี้คือที่บุกที่เข้ามาเข้ามาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยโดนเปิดข้างล่างก่อนไง
กูฮาว่ะ
เมื่อกี้
คือตำรวจอะวนบ้านสองรอบแล้ว
เก็บถุงห่อกันเลยกูเดี๋ยวโดนรวบ
เมื่อกี้ถามอยู่ ตำรวจไล่เคสอะไร
เขาไม่เล่นเขาก็คุกเข่านะ
ตำรวจก็ไม่บอก
ก็ตื่นนัดเดียวเฮียมึงดูดิเฮียมันเหงาเหมือนมันเหงาตำรวจเข้าใจอยู่เฮียเหงาจัดคนไม่ค่อยอุ้มกันเนี้ยช่วงนี้หน้าแทงแม่งยิงนะ อะไรอ่ะพันดาวเลยเหรอกูไม่เห็นได้ไงวะขอบคุณมากนะครับหนึ่งพันดาวโอ้โหหนึ่งพันดาวกี่ครั้งแล้วกูไม่เห็นได้ยังไงวะไอ้เหี้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหคนเยอะสามพันดาวเลยเหรอสวัสดีครับน้อง
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ขอบคุณธนาทิพย์พิษสมัยรุ่งเจริญด้วยนะครับ
เคยโดนครับผมเคยโดนครับ
ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดาวด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกดาวเลยนะ
เออไม่ฟังเลยไง
เออ
ไม่ใช่นะคะ ถ้าภาพที่หนูเห็นคือคุณวิ่งลงมาลงมาจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเพราะว่าหนูรออยู่ข้างบนดูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่
ขึ้นมาเขาปีนขึ้นมาบนนี้
เขาปีนเขาปีนขึ้นมาแล้วก็มานอน
แล้วผมนอนเตียงอยู่หรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้นอนหนูหนูลงมารอตรงนี้ตั้งนานแล้ว
เออหนูไม่ได้ไม่นะผมนอนเตียงอยู่ผมนอนเตียงอยู่ครับ
แม่คนคนขึ้นมาจากข้างล่างครับ
ใช่ค่ะคุณขึ้นมาจากข้างล่างหนูเป็นพยาน
ก็ผมรีโหลดอยู่ไง
รีโหลดข้างล่างใช่ไหมคะ
ผมรีโหลดเสร็จแล้วผมก็วิ่ง
นอนเตียงอยู่ครับ
ผมไปข้างล่างแล้วผมก็นอนเตียง แล้วผมก็ถามว่ามาแทงทำไมถูกไหม
ผมเป็นพยานได้ผมเห็น
จริงๆแค่แค่แค่เตือนก่อนก็ได้ครับว่าเนี่ย แบบให้ใครไม่เกี่ยวก็แบบให้เก็บอาวุธออกเลย
เฮีย
รอบหน้าเดี๋ยวผมก็กดไว้ให้ก็ได้รอบหน้า แต่แบบฟังกันหน่อยก็ได้บางทีอ่ะคือผมก็ใส่ก่อนไง
จริงครับน้อง
ถ้ายกมือแล้วจะไม่แทงใช่ไหมคะ แต่วันนั้นโดน
คืออยากอยากอยากให้สักครู่นะ
ไอ้คุกเข่าเดี๋ยว
อยากให้เป็นคุกเข่าเดี๋ยวครับ เพราะว่าเวลายกมือมันจะแบบ
บางทีบางทีคุกเข่าเพื่อนผมโดน
เลย
คุกเข่ายังโดนเลยโดนอีโมเลย
แบบหมุนเลยอ่ะสามร้อยหกสิบอ่ะ
ถ้าถ้าเกิดคุกเข่ามันจะมีกรณีหนึ่งนะ คือถ้าเกิดเราไม่เล่นแต่แรกอ่ะเหมือนไม่ได้ตีแต่แรก
ย้ายเฮ้ยไม่ต้องอะไรแล้ว
ไม่อันนี้ผมชี้แจงแบบข้างหน้าจะได้ไม่มีปัญหากระทบกันไง
ต้องคุยแล้ว
ก็คือเหมือนข้างหน้าครับคุกเข่าไว้ก็ได้
คือคุกเข่าใช่ไหม
คือกรณีนี้เดี๋ยวผมแยกก่อนนะกรณีคือไม่ใช่แบบว่าเราไปตีเสร็จแล้วเราหนีมาคุกเข่าอันนี้
ไม่ไม่เข้าใจแต่แต่ตำรวจก็ต้องเตือนนะเคป่ะ
อ่าเดี๋ยวก็คือตำรวจเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจทุกคนว่าเวลาตีบ้านเปิดตะโกนแจ้งออกจากบ้านไปก่อนแต่นี่ผมผมไม่รับรองเรื่องที่ว่ามันจะได้ยินทุกคนไหม
ไม่ไม่เปิดวงตะโกนเลยครับแบบว่าใครไม่เกี่ยว
เปิดวงตะโกนไว้อ่าแล้วถ้าเกิด
ตำรวจเท่ากับหนึ่งแก๊ง
แอย่างนี้ก็ได้ใครใครใครไม่เล่นคุกเข่าแค่นั้นเลย
ถ้าถ้าถ้าคิดว่าไม่ได้ยินเสียงตำรวจฟังจากไซเรนได้ไหมครับบางทีถ้าไซเรนตำรวจเข้าบ้านหรือวนบ้านนะถ้าเราคิดว่าเราไม่เล่นอ่ะเราคุกเข่าไว้เลย
ไม่สาพอแล้ว
ครับครับครับ
ชักหนึ่ง
เขาก็ไล่อยู่ข้างหน้าไงครับเขาไม่ได้เข้ามาไง
ไม่บางทีบางทีไซเรนอย่างเดียวมันไม่พอไว้เราก็เตือนเข้าไปก็ได้
ก็ใช่ไงถ้าเผื่อไม่ได้ยินเสียงตะโกนไง
เอาเป็นแบบคุกเข่าได้ครับเพราะไดมอนด์เฮดเขาทำประจำเขาไม่ค่อยโดน
ได้ครับเรื่องเรื่องคนไม่รู้
สรุปเขาไล่เคสอะไรเนี่ย
บางทีก็โดนก็โดน
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ตำรวจไล่เคสอะไร
อะไรเนี่ยก็หลังจากนี้เราคุกเข่าแล้วเขายังแทงก็คือเขา
ไปยิงตำรวจหน้าโรงพยาบาลครับเมื่อกี้ใคร
ถ้าเกิดว่าผมคุกเข่าแล้วเรายังแทงอยู่อะ
ถ้าเกิดรอบหน้าถ้าเกิดคุกเข่าแล้วเราไม่ได้เล่นแล้วพยายามไป
ชักนมมาแล้วเหรอบอสมาแล้วเหรอ
มาแจ้งที่ผมก็ได้แต่ผมจะการ
บอสยังไม่มาเลยนะ
เออหนูก็ยังไม่เห็นบอสเลย
เฮ้ยบอกทำพี่อะไรเนี่ย
ใครใครยิง
ใช่ไม่ใช่เพื่อน มัวเปล่า
ว่ามีเคสหนีเข้ามาบ้าน
ชักนมไปแทงไปยิงตอนไหน
วอเจ็ดตามมาอันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เป็นคนไล่เข้ามาต้องถามพวกน้องๆครับ
เพราะตอนแรกผมเห็นน้องก็บอกว่า บี เอ็ม ยิงอ่ะ
มึงจับไปหรือยังว่าข้างล่าง
ไปพี่ทางกลับเลยก็ได้
ไปไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กระสุนนัดเดียวไอ้
มาครับตำรวจผมมาครับ
ดูมันบุกดิ
รู้เรื่องแล้วครับเข้าใจแล้ว
บอสมาแล้วเหรอวะยังไม่เห็นเลย
บอสมาบอสมาได้ยินเสียงแล้ว
ตัวไหนได้ไหมครับขอบคุณครับ
ได้ครับ เอ้ยพี่คน
อันนี้มันกระโดดลงบ้านแล้วมันมันไม่เป็นท่านั้นแล้วเหรอ มันหม่งพื้นอย่างเดียวเลยวะเนี่ย
โคตรเปลืองของเลยจริงกับตำรวจนะกูบอกเลย โอ้ยหัวมง
คอมเสร็จแล้ว
มือปืนมีนายบอสมันจะเอาบอส
ตำรวจเขารู้แล้วบอสบอสไปตีที่นั่น
นี่บอสปะเนี่ย เพราะว่าไปยิงรอเข้ามาเหรอ
ยิงตัวตัวยิงตัว
อ๋อ ไม่เป็นเรื่องใหญ่ผมมาเนี่ย
ยิงตัวเม็ดเดียวเองอะเพื่อนปล้นอยู่ไงกูเลยยิงสกัดให้ไงยี่เรื่องใหญ่เลยอะ
โดนเลยมันไล่
กูเห็นใบส้มอยู่ว่าวี
มันมันตามจับถ้ามันตามจับเรื่องปล้นไม่เอะใจเลยตามจับเรื่องกูยิงเม็ดเดียว
มันมั่ว
ใบส้มอยู่
มันมันมั่วมันมั่วจัดเลยบอสวันนั้นอ่ะมันผมมาอยู่ในคุกใช่ป่ะผมอยู่ในคุกมันหาว่าผมไปยิงฮอข้างนอกอยู่แล้วบอกว่าเห็น อาร์ แปด ไปไล่ยิงฮอซึ่งรถผมยังไม่ได้พาวเลยแล้วมันจะจับผมให้ได้อะ
บอกมันไม่ต้องแอคหรอกเดี๋ยวรอกูมียากันอ่ะเดี๋ยวมึงได้ลองละงม
มัวไม่มั่วไอ้เหี้ยกูแม่งกูยังไม่มีปืนเลยกูขับรถไปหน้าบ้านแม่งบอกกูยิงมันอ่ะ
มันมั่ว
แล้วแม่งยิงกูเรื่องรถ กูยังไม่มีปืนเลย
ผมนั่งขำอยู่เนี่ยมันไล่สุดจัดเลยนะแบบไม่ให้หลุดเลยอ่ะมันไล่ไม่ให้หลุดเลย
เราไม่ต้องไปเถียงกับมันนะเว้ย